อ่ายูเอง
สวัสดีค่ะทุกคนที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเพราะว่า พี่ยูก็นั่งทำงานอยู่อยู่อยู่บนเก้าอี้ที่นั่งทำเป็นประจำนะ แต่ว่าเก้าอี้เนี้ยมันไม่ใช่แค่ของพี่ไงมันเป็นของเจ้านี่ด้วย <laughs> มันเป็นที่นอนของเจ้านี่นะ เวลาพี่ยูทำงานตอนนี้กี่โมงละ อันนี้มันก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วใช่ไหม เออถ้าพี่ยังไม่นอนนะคือมันเป็นเวลานอนของนางแล้วนางก็จะแบบมานั่งตรงนี้เลยข้างหลังนะตรงนี้เป็นที่พิงนะเนี่ยคือที่ที่พี่นั่ง นางก็จะมานั่งข้างหลังแบบนี้เลยนะแล้วนางก็จะแบบ เหมือนถ้าเป็นคนอะก็ประมาณนะเฮ้ยนี่ที่ของฉันนะคือเป็นการกดดันนะเหมือนสงครามเย็นนะทุกคนฉันจะนอนแล้วปิดคอมได้แล้วลุกออกจากเก้าอี้ฉันไปเดี๋ยวนี้ใช่ไหมต่าย ใช่ปะ ไม่พูดไม่จาอุ้ยดูรูหูดิหน้าปั่นออกมากเลย เดี๋ยวไว้แบบมีว่างๆก่อนแล้วกันนะ มันมีจะรีบทำงานนะจะได้เสร็จจะได้ลุกหนูจะได้นอนโอเคปะ โอเคไหมคะ ตอนนี้หนูก็ไปนอนที่เตียงก่อนโอเคไหม โอเคไหมไม่โอเค อย่าย่อดิไม่ย่อไม่นอนตรงนี้ไม่เอา <laughs> มันทำงานยากตายจ้า ไปนอนที่เตียงไปลูกไปเดี๋ยว นอนที่เตียงนะคะ ทำไมหนูไม่ไปนอนที่เตียง เดี๋ยวพี่อยู่ต้องรีบไปทำงานแล้ว แต่จะได้นอนที่ของมันนะไปแล้วทุกคน